ของเล่นแล้วครับ
3นะครับชัยนาทโอเคครับเบอร์3สวัสดีครับ18
ขอบคุณมาก
แจ้ง
มากเฮงๆรวยๆนะพวกเรานะ
ขอบคุณนะครับ
เฮงๆรวยๆนะ
แม่ค้าเยอะเลย จ้าขายดีนะครับ
สวัสดี พูดทำไม
เฮงๆรวยๆนะพวกเรานะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
จะเป็นให้คนชัยนาทครับจะพัฒนาประเทศ
รักชัยนาทเลือกเบอร์3
เขารอให้ยืมครับ
มีแต่บอกว่า
อร่อยไหมครับนายครับ
โอเค
อย่าลืมเอาน้ำไปกินด้วยนะ
ไม่ต้องบอก อร่อยจริงๆ อร่อยมาก ไม่ได้แกล้งชมนะอร่อยจริงๆอร่อยมาก
อยากกินเดี๋ยวมีเจอกันแล้วนี่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปตรงนู้นแล้ว
3 2 1ยิ้มได้ครับ
ขอบคุณมากพวกเราเฮงๆรวยๆนะ
อนุชา นาคาศัยนะครับเบอร์3นะครับ
สวัสดีครับ
มาขอคะแนนเสียงนะครับ จากพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวตลาดชัยนาทนะครับ
เวลาหน่อยนะครับ วันที่8 กุมภา
ครับผมก็เห็นมีหลายคนพูดนะครับถึงโครงการนโยบาย รถไฟฟ้านะครับ20 บาทตลอดสายว่าเป็นการได้เฉพาะคนกรุงเทพนะครับแล้วก็ใช้ภาษีของคนทั้งประเทศไปทำ เรื่องจริงๆแล้วนะครับเป็นเรื่องของ อนาคตลูกหลานไทย โดยเฉพาะลูกหลานคนต่างจังหวัดเนี่ยที่เข้าไปเรียนในกรุงเทพก็ดีไปทำงานในกรุงเทพก็ดีส่วนใหญ่ที่ใช้รถไฟฟ้าหรือใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยเป็นลูกหลานคนต่างจังหวัดเกือบทั้งนั้นเลยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วลูกหลานเราเนี่ยไปอยู่กรุงเทพเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ การเดินทางเนี่ยสูงมากๆถ้าหากว่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเนี่ยจะทำให้เขาประหยัดเงินเนี่ยเดือนหนึ่งถึง 4-5,000 บาท เมื่อเขาประหยัดเงินได้ 4-5,000 บาทเห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยมีอนาคตและเขาสามารถไปผ่อนคอนโดผ่อนบ้านได้ถูกไหมครับทำให้ลูกหลานไทยเนี่ยมีอนาคตแล้วนี่เป็นนโยบายที่ชาญฉลาดสำหรับอนาคตของลูกหลานไทยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเสียค่าขนส่งสาธารณะเนี่ย เป็นจำนวนมากทีเดียวนี่คือการลดค่าครองชีพลดค่าใช้จ่ายของลูกหลานไทยโดยเฉพาะเลยครับ
พี่แอนครับและจากการลงพื้นที่พบปะประชาชนในวันนี้เราอยากบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนชาวชัยนาทบ้างครับ
คือผมเนี่ยอยู่เป็นลูกหลานชัยนาทผมอยากเห็นจังหวัดชัยนาทของเราเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญลูกหลานชัยนาทเนี่ยสามารถที่จะกลับมาหากินในจังหวัดชัยนาทได้สามารถจะมีความเจริญในจังหวัดชัยนาทได้จังหวัดของเราจังหวัดเล็กๆนะครับที่ไม่มีน้ำ ไม่มีทะเลไม่มีภูเขาให้ลูกหลานเราเก็บกินเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดช่วยกันสร้างบ้านของเรานะครับร่วมกันไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าหรือคนที่มีความคิดว่าอยากจะพัฒนาชัยนาทร่วมกันเนี่ยนะครับผมอยากเห็นตรงนั้นเป็นอันดับแรกนะครับเรามารวมตัวกันสร้างโมเดลของชัยนาทที่เรามาช่วยกันโดยที่ถ้าหากว่าเรารอพึ่งพาแต่รัฐบาลเนี่ยนะครับมันก็คง ไม่ทันการเพราะฉะนั้นผมอยากรวบรวมลูกหลานชัยนาทเนี่ยนะครับมาร่วมอุดมการณ์ช่วยกัน สร้างว่าจังหวัดชัยนาทของเราเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้สามารถที่จะมีความรุ่งเรืองในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองได้มาช่วยกันทำนะครับตรงนี้ไม่ว่าหลังจาก นี้แล้วนะครับไม่ว่าจะหลังจากเลือกตั้งหรือ ก่อนนะครับเราก็สามารถประสานความร่วมมือกันได้นะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้ลูกหลานชัยนาทสามารถที่จะกลับมาอยู่บ้านแล้วสร้าง ความเจริญเติบโตให้กับตัวเองได้นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
ครับ แล้ววันนี้เราได้ชูนโยบายของพรรคอะไรบ้างครับให้กับ
คือบ้านเราเป็นบ้านเมืองเกษตรนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเกษตรก็ต้องมาอันดับแรกก่อนนะครับเพื่อพยุงซึ่ง ผมต้องบอกว่าพยุงก็แล้วกันเพราะเราเป็นเกษตรมาช้านานแล้วนะครับเราก็พยุงเพราะฉะนั้นโครงการของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีการประกันรายได้ของสินค้าเกษตรนะครับหากมีต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยก็จะเพิ่มให้ 30% นะครับก็คือต่อไปนี้ทำเกษตรเนี่ยไม่ต้องกลัวขาดทุนนะครับไม่ต้องกลัวขาดทุนแต่เหนืออื่นใดบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่ทำเรื่องข้าวเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะผลักดันราคาข้าวให้ได้ข้าวขาวเนี่ยให้ถึง 10,000 ข้าวหอมมะลิเนี่ยให้ถึง 15,000 ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นได้ตามนี้ก็จะทำให้เกิดเม็ดเงินเป็นกำลังซื้อในแต่ละจังหวัดที่ปลูกข้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยนาทเนี่ยเราก็จะเกิดกำลังซื้อทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถขายของได้ดีขึ้นเพราะว่า กำลังซื้อหลักของเราก็คือเงินจากดิน นะครับที่พี่น้องหว่านเมล็ดใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำเมื่อออกรวงเก็บเกี่ยวมาขายได้เป็นเงินก็เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในหมู่บ้านในตำบลในตลาดและในจังหวัดนี่ถือว่าเป็นเงินที่สำคัญสำหรับจังหวัดของเราครับ